เป็นอย่างไรบ้างครับพี่วันนี้
วันนี้ก็ต้องเปียกสิครับ จะเป็นอย่างไร วันนี้วันสงกรานต์ไม่เปียกก็อยู่กับบ้านสิครับ มันจะเป็นอย่างไร อ๋อ แล้ววันนี้คุณต่อมาไหมเนี่ย
มาดูมาดู
มันต้องเปียกครับ มันจะเป็นอย่างไร
ต้องเปียก มันต้องเปียกครับ มันต้องเปียก
มันต้องเปียกมันจะเป็นอย่างไร
สงกรานต์ครับปีนี้
หันหน้าหันหน้าทางนี้โอเค
สงกรานต์ปีนี้แล้วเราก็เล่นที่ไซวอลเหมือนเดิม นะครับ สนุกสนานเฮฮากันเต็มที่
การไซวอล์กครับ เจอกันครับ
เอ้ ย เอ้ย เอ้ย
ไอ้ ไอ้ไฟ โอ้โหแบบบ้าคลั่งอ่ะ เรื่องบ้าคลั่ง